ยานะมันดุดตีนเห็นบ่เห็นเลย
ที่เมียนเพราะว่า
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ตอนนี้เราก็อยู่นาเอื้อยดาวเนาะทุกคน เพราะว่าสปูพาน้องชายมาเฮ็ดเวียกเนาะ ก่อนสิน้องชายสิไปเฮ็ดเวียกสปูก็ให้น้องชายน่ะมาไถหุดนาซอยเอื้อยดาวซะก่อนเนาะพี่น้องซอยเวียกเอื้อยดาวซะก่อน เพราะว่านาของสปูนี่กำลังตกกล้าไว้ท่ายังบ่ทันไถหุดเนาะ เราก็เลยมาซอยเวียกเอื้อยดาวซะก่อน มื้อนี้เรามาเก็บ หอยเนาะทุกคน
มันมีแต่ปลาคอใหญ่
บรรยากาศตอนแลงๆไฟยังจืดนี่พี่น้อง นี่คืออั่นสวนผักกะหล่ำเนาะตัดออกไปเลยที่เห็นในคลิปของสปูก่อนหน้านี้ และบัดนี้ น้ำมันไหลลัดห้องเนาะ มันก็เลยท่วมน้ำปัง นี่ก็ตันห้องไว้เนาะทุกคนแปลงห้องซ่อมแซมห้องให้น้ำไหลสะดวกสบาย คันน้ำไหลลัดจั่งซี้โอ้ยเราเฮ็ดนานี่พอดี น้ำท่วมนาเนาะทุกคน เป็นตาสะออนดินโดนตอนหญ้าทางนี้เนาะบัดบ้านสปูหั้นนะ มีแต่น้ำในห้วยเนาะ อันนี้น้ำธรรมชาติไหลมาเองตื่ม ฝนตกน้ำก็เลยหลาย มากับเอื้อยเนาะทุกคนเอื้อยดาวบ่มาเนาะ
สบายดีทุกคนหาหอย
มากับหลานๆ
หาตอนเช้ากินตอนแรกหาตอนแรกกินตอนเช้า
<laughs> ท่วม มาหาปูหาปลาก่อน ย่างอันนี้ได้แตะลิ้นเนาะบ่ได้หยังซ้ำเปะ หอยเชอรี่ สุดแต่ซ้ำนี้บ่หรือยับลงไปอีก
แต่ปุ่นมันมีน้ำมาแต่เบื้องนั้นเลย
คูดหอดซ้อน
โอ้น้ำมันมาเบื้องนั้นบองนี้มันมันมีน้ำ
เก็บหอยเชอรี่
น้ำมัน
อันนี้มันยังมันเน่าบ่ตอนนี้คือบ่เห็นเก็บอ่ะ
ไปไปไปสต็อป
เบิ่งแน่หน้าบ้านเพิ่นหว่านกานี่
ไม่
หว่านอยู่ทุ่งโคกพู้น
พอเลยนะกูเบิ่งค่ะ
บัดหน้าของสปูนี่หว่านอยู่ไร่นาเนาะ เพิ่นว่าหว่านแบบนี้ค่ะ ลกกาง่ายหว่านใส่น้ำมันลก กายากเนาะพี่น้อง
ได้ว่ามึงคือ
ขึ้นหรอวะเลื่อนหรอวะ
ทีมงานแปลงห้องน้ำ
จับใจกูบ่าวนี่ขึ้น
Siap ah kok ah. Siap ah. Suara.
เอื้อยเขาตัดหญ้าเองลงมือเองเลย หกอลี่ห้อง นะน้องชายของสปู บ่าวธันวา อันนี้คือ อ้ายของเอื้อยดาวนะทุกคน แปลงห้องน้ำ มันไหลบ่ปกติมันไหลลัดป่าลัดดงลัดเข้าให้นาเนาะพี่น้องเอ้ย ไถนาก็ยากเนาะพอดีแหละไหลน้ำบ่ตกน้ำก็ท่วมเข้าอีก ยังสิตื้มอีกว่านี่
อืมต้นๆนะครับนั่นนะยานะเอา ตัวนี้เอาจ้าครับตัวนั้นยัง
โอ้ ตัวบักใหญ่เนาะ
ออกสายแล้วบอก
โอ้ พอดีปิ้ง ปลาขอกัง
ตำเจียวก็มันไม่ซุ่มเลย
ก็เดี๋ยวว่าเอียนให้เรา
นี่ของแท้
ของแท้วะนี่ แต่ของปลอมแล้วมันบ่ดีนบ่ เก็บเก็บ
ไทยได้ของแท้ ไม่ได้ไหน ฮั่นฮั่นฮั่น โอ้ยขี้โกะจะตื่น
เจ็บก็สิจับก็บ่จับเลย
จับแล้วนะเจ้ากะ
ตัวบักใหญ่ๆนึง
นั่นนี่แหละค่ะมันบกบ่นั่นฮะหาวหาง
คันมันบกให้ได้
อืมบ่อันนะฮะ
หอมบกเลยน้ำ
บ่เฮาจับหอยบางอย่าง
พุ่นป่าอยู่ลุมป่าคอนป่าบอก ไปจับแต่ขี้โกะอันบ่ยา มันลงจ้าม
มา สามาสิก มีแต่คนใหญ่ๆมาซอยเวียกพวก
นี่นี่
ย่างนี่
นี่ป่าไง
เมีย ปลาใหญ่จะมาแต่ไส
จะมาอยู่หัน
มันก็บกหมดแล้ว
บ่ป่า โอ้
สบายด
มันเว้ย
ี
มันเว้ย
มาแปลงห้อง
แค่หน่อย
เออแต่ผู้ซอยแต่ผู้ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆผู้ซอยก็ได้
อืม
ซอยอุ้มดอก <laughs> ซอยอุ้ม
<laughs> ซอยซ้อ
อ้า
มาแม่อุ้มมา
หวังว่าสิมาจับปูจับปลาซอยกัน
มึงมึงบุกดิ
ฮะ
ยุงกินลำพา
แต่นั่นแหละลงเซก่อนจะถึงสอบวานใน
ว้า
วานพุ่น ต่อขึ้น
นี่ ยานแม่งนี่
ได้ทั้งเวียก้ได้ทั้งของกิน
เย
ในทางเวียกในทางของกินพุ่นน่ะ
อืม
คุ้มค่าเนาะคูณสองเลยมื้อนี้
เต้
หันเด็กมึงค่ะเดี๋ยวพอบีบ
เด้ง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  เด้ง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 
อืมเด่นที่นี่
นี่ เด้งมานี่
เด้งอยู่เบิ่งฮะโอ้ยเอาจะเด้ง
ว้า
วักใหญ่
อยู่ไสปลาขอตัวบักใหญ่
พี่จน
ย่างอยู่บ่อน
ลงมาเจ็ดโดดจนนะพี่
ย่างอันนี้ <laughs> แต่สั้นขนาดเนาะ
เสื้อกระคอง
โอ้ยหัวใหญ่หัวใหญ่
โอ้เนี่ยบ่คือเนี่ย
อู้ล่าสุดได้ยังมานี่ได้อุปกรณ์
อุปกรณ์หาปลา
<laughs> จักไปเอาของผู้ใดมาซะมาได้หลายแท้นี่
มาแต่เฮือนเอื้อพุ่น
ฮะ คัดกระยังอีก โอ้ยจะเป็นเซ็กซี่คักเนาะ <laughs> มาได้สิมาเลยก็มา <laughs>
นั่งเด้อ ไปนะจังโต
เมาสามเลยเนาะผู้เดียวนี่เนาะ
เยียบแล้วกูหัน
<laughs> ได้ได้ยังนะในกระเป๋านะ งานอดิเรกของเพิ่นเนี่ยพี่น้อง หาปูหาปลา น้ำไหลบ่ทันใจเพิ่นก็เลยสะเอาเนาะ ใส่ได้ยัง
เด้
อู้ ใส่กระยัง
ปีบ
มานอีหลีเนาะ มันยังอะนะ กระปูใส่ตำมักหุ่งใส่ตำมักตอง <laughs>
ถ้าทุกอย่างแม่นะแม่อยากนำ
อู้มันมัน
อย่างแม่มันคือปูค่ะ
ใส่ถุงยางถุงมืออันนี้เอาผดหยัดใส่ได้บ่
เออส่ง
บ่ได้ซ้ำ อู้ได้กระปูตัวหนึ่ง นี่ได้ตัวหนึ่งเลยทุกคนนี่ มันมัน อันนี้ที่เป็นเสืออย่าไปใช่เด้อ หานหานันไปเลย มาอีกเลย
แล้วตัวหนึ่งตัวน้อยๆ
โอ้
ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัวใหญ่
ปลากั้งสุดใหญ่สำนี้แล้วปะหรือใหญ่กว่านี้อีก
สุดใหญ่กว่านี้แหละ
ใหญ่กว่านี้อีก
แมน
กำลังเป็นบ่าเป็นสาวสำนี้บ่
แมนกำลังเป็นว่าเป็นสาว
อืมลูกปลาลูกปลาอะไรทางนั้น โอ้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งตะปูมาเลยนี่ ปลาขอกั้งบักใหญ่นี่ เบิดสำนีหรือเปล่า
โอ้โหบัดสำนี้แหละความใหญ่
สำนีบ่
แมน
มา มานมานมา
สุดยอดสุดยอด
เอาแมวแมงอันนี้
ให้ยัง
จักแมงหยังเหนียว
เอาแม่งเหนียว
เอาเบิดทุกอย่างที่ควางหน้ามันกินได้เนาะ
เอาเบิดทุกอย่าง ที่กินได้
<laughs> เอา จกจกงมงมอยู่ฮะ
จกงมงมพี่น้องเอ้ย
ข่อยบ่หานจกข่อยย่าน
เครื่องจกเครื่องงมก็ยังประมาณนี้
เต็มเนาะ คือว่าถ้าสอนเป็นเนาะพี่น้อง
ตะเวนที่ตกดินแล้ว
ค่ำเลยบูพ้นก็สิตกเลย
ไป
ครึมฟ้าครึมฝน ฝนสิตกลงเลย ล่าสุดเนาะทุกคนสะพูก็ได้ปลาขอกั้งปลาขอกั้งเนี่ยไปปล่อยเนาะ ปล่อยลงหนอง ฝนก็ตกยิงิยิงิ น้ำก็บ่บกซ้ำเนาะ เพราะว่าโถเขาควายมันสั่นๆตั้งแต่ซ้ำนี้ น้ำมันเลยบ่บกสะปลาบัดนี้
จับมันจับมันจับมัน
แม่ยัง
จับมันได้เด้ปลาคอใหญ่แห้งมากเลย โอ้ย
โอ้ย
ลงมาที่ไหนเพื่อ
งุมบัดนี้ งุมขี้ตม <laughs> จน
ดินบุญบังไฟ
เพียง หัวเข่า
เออต้มไปสิมึงเฮ็ดตัวแล้วเจ้าบัง
<laughs> เข่าตานี่เขาพูดอยู่แล้ว
กันหาน้ำไปไว้ พอดีโลดอันนั้น ไปต้มตัวนี้หมดเลย
<laughs>
ไปอยู่ซ้ายประคอออกมาไอ้ย่านะมันดุดตีนเห็นบ่เห็นเลย
ค่ำแล้ว ปลาก็ได้บ่หลายปานใดเนาะ
ไอ้ใดอู้ย
มีแต่ว่าหอยสลีหอยจูบก็บ่หลายปานใด
โอ้ก็ได้ป่าหั่น
บ่แม่น
อีหยังบ่แม่น
กระปูอ๋อ
นี่คือผลงานสองคน
ใช่นะบ่าวพ่อเมื่อบ่
ส่วนหลายมีแต่เอื้อยได้หลายกว่าเนาะ
นี่แต่ก่อนหลายป่านี่
แต่ก่อนหลาย เดี๋ยวนี้มันมีน้อย
เดี๋ยวนี้บ่เห็นเขาหาหลายหลาย
คนหลายเนาะ
นี่
อาหารก็เลย
คนหลายกว่า
อยากสูญหายไปนำแหน่
อาหารการกินพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อเมื่อ
เมื่อบัดนี้